ครับอีกสักเพลงนะครับเป็นผลงานเพลงทิ้งท้ายนะครับ กับผลงานเพลงสืบสานศิลป์ใต้ครับซิงเกิลที่สามครับผม เดี๋ยวยังมีศิลปินนะครับอีกหนึ่งฐานครับพีดีเจนุ่มปากพนังครับ เสียงปี่โมงดังคือเสียงของนางตะลุง ปะเถิงปะเทงตุงเทงตุงเสียงหนังตะลุงดังกังวานแวว วัฒนธรรมไทยพี่น้องชาวใต้สุขใจเพลิดแล้วสืบสานกันเป็นเที่ยวแถว ให้อยู่คู่สังคมไทย เอกลักษณ์ศิลปิน ของถิ่นปากใต้บ้านเราหนังลุงโนราไม่มีสร้างเสาพี่น้องใต้เราสุขใจสุขที อนุรักษ์กันไว้ อย่าให้ผู้ใดเข้ามาย่ำยีวัฒนธรรมเมืองใต้เรามีสืบสานสิ่งดีอย่าให้เหือดหายไอ้นุ่มนายนาง ผู้สร้างสรรค์คนนี้พร้อมมอบชีวิตสืบสานให้อยู่ต่อไป หนังลุงโนราสืบทอดกันมายาวนานเพียงใด ลูกหลานสืบสานต่อไป ศิลปะเมืองใต้อย่าให้ สิ้นสูญพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นแรงใจกันด้วยเถิดนาไอ้นุ่มนายนั่งขอความเมตตา ลุงป้านาอาช่วยกันอุ้มชู ศิลปะเมืองใต้อยู่คู่ชาวใต้ทุกคนได้รู้วัฒนธรรมเมืองใต้คงอยู่คู่สังคมไทยตราบนานเท่านั้น สืบสานศิลป์ใต้พี่น้องครับ ศิลปะวัฒนธรรมขแนงนั่งตะลุงมโนราไม่สูญหายไปไหนถ้าเราทุกๆคนช่วยกันดูแลและอนุรักษ์ครับ ขอบคุณทางทีมงานพีดีเจ นู่สมุยทีมด้วยนะครับ ไอ้หนุ่มนายนาง ผู้สร้างสรรค์คนนี้พร้อมมอบชีวิตสืบสานให้อยู่ต่อไป หนังลุงโนราสืบทอดกันมายาวนานเพียงใด ลูกหลานสืบสานต่อไป ศิลปะเมืองใต้อย่าให้ สิ้นสูญพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นแรงใจกันด้วยเถิดนา ไอ้นุ่มนายนั่งขอความเมตตา ลุงป้านาอาช่วยกันอุ้มชู ศิลปะเมืองใต้อยู่คู่ชาวใต้ทุกคนได้รู้วัฒนธรรมเมืองใต้คงอยู่ คู่สังคมไทยตราบนานเท่า นั้น
ครับขอขอบคุณน้องณัฐนะครับเมืองสมุยนะครับหรือว่าน้องณัฐ
ครับผม
ศรีวิชัยโชว์นะครับครับน้องณัฐนะครับคืนนี้เรามาแค่เพิ่มสีสันเพิ่มความสนุกสนานให้กับท่านผู้มีเกียรตินะครับและก็ผู้ชมที่มาช่วยงานกาชาดในคืนนี้นะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
ครับไม่ทราบว่าน้องณัฐจะฝากอะไรถึงแฟนเพลงของน้องณัฐบ้างนะครับ
ครับเอ่อยังไงต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมในงานกาชาดนะครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับเก้าคืนด้วยกันนะครับแต่ผมไม่ทราบว่างานคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายไหมนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทางจังหวัดเขาจะมาออกมาประกาศให้ให้หยุดงานอื่นไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
โควิดนะครับมันมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วเราก็อดกันต่อไปนะครับ
ครับคืนนี้ก็เป็นเป็นคืนสุดท้ายนะครับน้องณัฐคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับผมครับครับครับขอบคุณมากแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับรายการของสถานีศรีวิชัยโชว์นะครับเป็นรายงานรายการเฉพาะกิจนะครับของไปกระชัยศรีวิชัยนะครับสามารถติดตามรับฟังนะครับทาง ช่อง ของ หน้าเฟซนะครับของดีเจณัฐเมืองสมุยนะครับหรือว่าทางรวมพลคนสมุยนะครับก็ขอบคุณพี่ดีเจ ดีเจหนูนะครับจากทีมงานนะครับแล้วก็น้องแคนนอนนะครับนี่น่ารักมากๆแล้วก็เก่งมากๆนะครับจากทีมงานนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่ผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับแล้วตอนตอนนี้งานนี้เป็นไงบ้างครับในช่วงของโควิด
เอ่อตอนนี้ผมรับงานไว้ก็ก็พอสมควรนะครับพอสมควรแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้วันข้างหน้าเขาจะคืนงานหรือเปล่า
นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
นะครับ <laughs> ก็รอลุ้นอยู่นะครับรอลุ้นอยู่
ครับสำหรับน้องคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับไปด้วยใจจริงๆนะครับค่าตัวไม่ค่อยคิดนะครับไม่คิดไม่ค่อยคิดไม่คิดเลย
ครับผม ครับ ครับผม ครับไม่คิดครับไม่คิด
ครับ ได้เห็นรู้สึกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะไปงานของเจ๊สาวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
งานวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เป็นงานของเจ๊สาว
ครับ
ไม่เห็นบอกว่าไปฟรีนะครับบอกพี่เปิ้ลด้วยไปฟรีนะครับงานเจ๊สาว
ใช่ครับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไปงานเจ๊สาวฟรีแต่ขอค่าน้ำมันสักสามหมื่น
ครับผม ครับครับไปช่วยกัน
นะครับน้องนัทบอกว่าขอค่าน้ำมันสักสามหมื่นนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับในคืนนี้ขอขอบคุณน้องนัทมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมครับขอเสียงปรบมือน้องนัทด้วยนะครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณน้องนัทมากนะครับครับรายการต่อไปนะครับเป็น